เทรดเดอร์คริปโตต้องระวัง โอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเดือนหน้าลดลงอย่างน่าแปลกใจจากเกือบ 100% ลงเหลือเพียง 43.6% เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมมีมากกว่า 50% แล้วทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูงขึ้นอย่างมาก โดย แพทิเฟินซันทวรไทย https://cmblockchain.com/auto/patifen/ พฤศจิกายน 17 2025 หลังจากการประชุม FOMC ครั้งล่าสุดที่เจอโรมพอประธานเฟดออกมาประกาศว่าเฟดกำลังทำงานอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจหยุดชะงักลงในช่วงการชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐตลาดจึงเริ่มตีความว่าเฟดอาจจะชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมออกไปแต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือในปัจจุบันโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลดลงอย่างมากจากเกือบ 100% ลงเหลือเพียง 43.6% เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมมีมากกว่า 50% แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือการที่เฟดคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมจะส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริปโตเคอเรนซีที่ราคามักมีการปรับตัวลงเมื่อเฟดไม่ทำการลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ควรติดตามอย่างใกล้ชิด ในสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่ถูกข้ามไปในช่วงการชัตดาวน์เช่นอัตราการว่างงาน กันยายน ที่มีกำหนดเผยแพร่ในวันที่ 20 พฤศจิกายน เวลา 20:30 น.ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นตัวบ่งชี้สำคัญสำหรับการตัดสินใจของเฟดในอนาคต แล้วคุณคิดยังไง คุณคิดว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมหรือไม่ หรือคุณคิดว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิม ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเทรดเดอร์คนอื่นๆ